ดูครับทีมงานของเรานะครับ ก็ได้พา แขกของเราจากอินโดนีเซีย มา ดูสถานที่ ครับมาเยี่ยมชมโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาคาร เรายินดีต้อนรับเสมอทุกท่าน สู่อ้อมกอดหาดใหญ่วิทยาคาร ส่วนนี้ก็จะเป็นมัสยิด นะครับส่วนนี้เป็นมัสยิดนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหอพักหญิง หอพักหญิงนะครับ2อาคารนะครับ4ชั้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงอาหาร ของเรานะครับ นี่เราเดิน ดูรอบๆนะครับว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับ บรรยากาศโดยรวมรอบๆเป็นไงบ้างครับ พี่น้องมาจากอินโดนีเซียครับ ก็อยากจะ ดูรอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึก ที่นี่ร่มรื่นดีนะครับเต็มไปด้วยต้นไม้ นะครับ ก็ ครับ นี่ สดๆนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอาคารตัฟฟิซายนะครับ อาคารตัฟฟิซายนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็น อาคารมัสยิดนะครับ อาคารมัสยิดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหอพักชาย ฝั่งนู้นก็หอพักชายนะครับ2ตึกนี้ครับ2อาคารตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ข้างหน้านะครับก็จะเป็นนักเรียนนะครับ เป็นนายก กิจการนักเรียนนะครับองค์การ บริหารกิจการนักเรียนนะครับ หรือเรียก สั้นๆว่าอบน.นะครับ นี่มัสยิดนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นโรงยิมนะครับซึ่งนักเรียน ก็จัดกิจกรรมเล่นกีฬา ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่โรงยิมนะครับตรงนี้เป็นอาคาร ตึกม่วงนะครับ ก็อำนวยการอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นห้องประชุมนะครับเมื่อกี้ก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการรับแขกของเรานะครับ เอ๊ครับ ก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นอาคารอนุบาลประถมนะครับ ก็ตรงนี้รับนักเรียนไปกลับนะครับ ก็ส่วนมากก็นักเรียนที่อยู่โซนในหาดใหญ่นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ อาคารมัธยมนะครับ ชั้นมัธยมก็รองรับนักเรียนประจำ แล้วก็นักเรียนไปกลับนะครับ แต่ถ้าอยากจะมาอยู่ที่นี่นะครับ ผมแนะนำว่าให้มาอยู่ประจำนะครับ เพราะว่าเด็กจะได้ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ชีวิต และก็สังคมที่มัน ค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน บ๊ายบาย